สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นของรางวัลต่างๆเพชรฟรีนะผมนะสามารถรับได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมนะถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่าจะรับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมนวลครับ
โอเคครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel KTC Gamer มีจุดนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีนะครับผมในกิจกรรม Free Fire World Series ที่จะเกิดขึ้นในอีก 5 วันที่จะถึงนี้นะครับผมทุกคนครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่สายฟรีได้รับยกเซิร์ฟเวอร์กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเริ่มต้นกันที่กิจกรรมตัวแรกนะครับผมนะจะเป็นหน้าต่างของกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นกิจกรรมให้นะครับผมมันจะเป็นภาพกิจกรรมขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นี่ให้แป๊บนึงนะกันนะครับนี่นะจะเป็นหน้าอีเวนต์กิจกรรมนะครับ โอเคอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ กิจกรรมก็จะเด้งขึ้นมา3 2 1 ปึ้งนะครับผมนะนี่เลยครับผมฮะ Free Fire World Series 2021 แจกของฟรียกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะเริ่มแจกวันที่ 21 พฤษภาคมเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่กิจกรรมตัวแรกนะครับผมทุกคนครับกิจกรรมตัวแรกนะครับผมจะอยู่ด้านหน้าของผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมด้านบนนะครับเห็นไหมครับมันจะเขียนว่าเช็คอินสุดฟินทุกวันนะครับผมกิจกรรมเช็คอินสุดฟินทุกวันก็คือกิจกรรมการล็อกอินเข้ามาเล่นในเกมตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 6 มิถุนายนนะครับผมนะล็อกอินครบปุ๊บจะได้รับของฟรียกเซิร์ฟด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นตั๋วโทเค็นนะครับเอาไว้ สุ่มนะครับผมสุ่มตู้กาชาอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมหรือว่าตั๋วกาชานะแล้วก็จะเป็นโทเค็นเอาไว้วางในเกาะรอนะครับผมเพื่อลุ้นรับทองหรือว่าจะเป็นเพชรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมาเป็น skin airboard นะครับผมแจกฟรีแล้วก็จะมีกล่องสุ่มปริศนาอยู่นะครับผมซึ่งผมคิดว่ากล่องสุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นกล่องสุ่มที่จะมีพวกตั๋วโทเค็นอะไรประมาณเนี้ยนะครับตั๋ว เกี่ยวกับ Garena Free Fire World Series 2021 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นภารกิจปลุกพลังแอนดรูนะครับผมตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 6 มิถุนายนนะครับผมนะอันนี้เนี่ยก็จะได้รับมาเป็นโทเค็นนะครับผมโทเค็น Free Fire World Series แล้วก็เป็นโทเค็นที่เอาไว้วางในเกาะรอนั่นเองนะครับผมนี่นะก็จะขึ้นเป็นวิดีโอเปรียบเทียบให้แล้วกันนะครับว่าของแต่ละอันที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานยังไงนะครับผมอ่ะสำหรับภารกิจปลุกพลังแอนดรูก็จะมีของรางวัลให้ก็ตามนี้แหละนะครับผมจะมีโทเค็น Free Fire World Series แล้วก็เป็นไอตัวรูปปั้นโทเค็นที่เอาไว้วางในเกาะรอนะครับที่เปิดแล้วลุ้นรับเพชรแล้วประมาณเนี้ยนะครับต่อมานะครับผมเป็นกิจกรรม คลังไอเทมใส่เต็มนำโทเค็นมาแลกนะครับผมนะภารกิจวันที่ 21 ถึงวันที่ 6 มิถุนายนนะครับผมนะด้านล่างเห็นไหมทุกคนฝั่งซ้ายมืออันที่ 3 นะกิจกรรมนี้นะครับผมถามว่าแจกอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยคือแจกฟรีนะครับผมนะ skin รถนะครับบิ๊กฟุตหรือว่า Monster Truck นั่นเองนะครับผมแจกฟรีถาวรยกเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นรูปนะครับผมรูปFree Fire World นะครับผมเห็นไหมมันจะมีรูปโปรไฟล์เล็กๆอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไอเทมเปรียบเทียบให้แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีตั๋วสุ่มโทเค็นนะครับแล้วก็ พลาดไม่ได้ครับผมมาแฟชั่นสุด exclusive นะครับผมนะเป็นชุด Free Fire World Series ของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมทุกคนครับเป็นอะไรไม่รู้ครับผมแจกแต่ชุดผู้หญิงนะครับชุดผู้ชายไม่แจกเลยเหรอครับเนี่ย GM นะครับผมนะหมดแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรม 3 กิจกรรมฝั่งซ้ายมือนะครับผมทีนี้เราไปดูกิจกรรมฝั่งขวามือกันบ้างนะครับผมฝั่งขวามือจะมี เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 30 พฤษภาคมนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับผมจะได้รับฟรีไปเลยนะผมนะเป็นกระเป๋า Free Fire World Series นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของด้านไอ้เจ้าตัวชิ้นส่วนปลุกพลังของแอนดรูนะครับต่อไปกิจกรรมวันที่ 24 ถึงวันที่ 6 มิถุนายนฝั่งขวามือนะครับกิจกรรม Pick and Win นะครับเชียร์ไทยใส่เต็มรับฟรีตั๋ว Diamond Royale สูงสุด 6 ชิ้นนะครับผมนะแจกฟรี 6 อันไปเลยนะครับผมนะเพียงแค่เราลงไปเชียร์นะครับผมนะก็เดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ให้เราร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมนะเป็นกิจกรรมรวมพลคนใส่เต็มชวนเพื่อนกลับมารับฟรีไปเลยเพชรสูงสุด 19,999 เพชรนะครับผมนะแล้วก็ตั๋วสุ่ม Diamond Royale สูงสุด 18 ใบนะครับผมทุกคนครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะผมเป็นกิจกรรมอยู่ครบ120ฟรี emote นะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมจนถึง 6 มิถุนายนนะครับจะแจกฟรีไปเลยนะครับผมนะเป็นในส่วนของทางด้าน ท่าทางนะครับ Free Fire World Series นะครับผมนะเป็นท่าทางชูถ้วยรางวัลนั่นเองนะครับผมเพียงแค่ลงไปเล่นให้ครบ 120 นาทีนะครับผมก็จะได้รับเป็นท่าทางนะครับผมนะ FFWCS หรือว่า Free Fire World Series 2021 นั่นเองนะครับก็แจกฟรียกเซิร์ฟไปเลยนะครับผมนะอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับสำหรับสกินปืน AK47 Flame Dago นะครับผมนะนี่นะครับผมนะเป็นสกินปืน AK47 Flame Dago นะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับทุกคนกิจกรรม AK Blue Flame Dago นะครับผมทุกคนครับมาให้สุ่มแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภานะครับผมนะยิงยาวไป 1 อาทิตย์เลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับ AK Blue Flame Dago ก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ทั้งหมดนะครับผมเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมทุกคนครับอย่าลืมแล้วถ้าเกิดคุณชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดให้ด้วยนะครับเราเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ